ไม่มีเรื่องของมือที่สาม เต้ย จรินทร์อัปเดตสถานะหัวใจตอนนี้กลับมาเป็นโสดแล้ว เลิกราเจโตด้วยความเข้าใจไม่มีเรื่องของมือที่สาม ทำเอาช็อกเบาๆเมื่อล่าสุดนางเอกสาวร่างเล็กเต้ย จรินทร์พรที่ออกมาอัปเดตสถานะหัวใจตอนนี้ว่าโสดซะแล้ว หลังตัดสินใจยุติความสัมพันธ์กับเจโตปณิธิเหลือเพียงเพื่อนพี่น้องที่ดีต่อกัน โดยเต้ยเผยว่าทั้งสองคนพูดคุยและจบกันด้วยดีมากๆ พี่เขาน่ารักมาก แต่พอคุยไปเรื่อยๆเป็น feel เพื่อนกันเป็นแบบนี้มาประมาณสามเดือนแล้ว เราตัดสินใจมาสักพักแล้ว ช่วงนั้นมันก็รู้สึกแย่เหมือนกัน เราพยายามปรับกันแล้ว และคิดว่ามันน่าจะดีที่สุดแล้วกับสิ่งที่เป็นแบบนี้เราโตแล้ว ถ้ารู้ว่าไม่ใช่ก็ไม่ต้องยื้อดีกว่าเราเองก็อยากเจอคนที่พอดีกัน โอกาสกลับมาตอนนี้มีคุยกันบ้างแต่เป็นเพื่อนกันดีกว่าสบายใจ ทั้งคู่ยืนยันไม่มีเรื่องของมือที่สามเป็นเรื่องของคนสองคนรู้ว่าคู่เราคนเชียร์เยอะพอมันเป็นแบบนี้ก็เศร้าเหมือนกัน มันเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงของเต้ยมากกว่ามีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างมากขึ้นแล้วมันก็จะดีขึ้นเสมอ ก็มีคนบอกหลายคนว่าถ้าเจอคนที่ใช่มันจะง่ายมาก เลยรอดูอยู่ค่ะหวังว่าวันหนึ่งจะเจอคนนั้นตอนนี้ไม่ได้ปิดค่ะแต่ก็ต้องดูว่าเข้ากันได้หรือเปล่าเพราะเต้ยเองก็ไม่ได้หมดศรัทธาเรื่องความรัก